สวัสดีนะครับผมไม่ได้เจอกันนานนะครับสำหรับ เอวอ่อนของเสี่ยแบงค์นะครับ โอ้วันนี้ไปทำอะไรมาใหม่บางนอเนี่ย เดี๋ยวขอเช็คดูหน่อย ยังสวยเหมือนเดิมนะครับวันนี้มาแห่หนักโอ้นี่มีตัวนี้นี่ เพลานะครับเสริมมานะเป็นสองเพลานะครับ โอ้คนหลายแท้ โอ้ติดเครื่องเสียงด้วยนะ เดี๋ยวให้เสี่ยแบงค์เปิดเพลงให้ฟังดีกว่า นี่เจ้าของรถเสี่ยแบงค์สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
นี่ <laughs> เอาหลุดเลย <laughs> มาขัดจังหวะ ทำอะไรเนี่ย ตั้งร้านขายของเหรอ
ต่อไปเครื่องเสียงครับ
อ๋อเครื่องเสียงไปรถนะอ๋อพอดีเลยเดี๋ยวจะได้ฟังเครื่องเสียง นี่นะครับผมเขาแห่อยู่นู่นนะ รถปั่นไฟไฟมันไม่พอเหรอ
ครับผมไฟไม่พอ
อ๋อไฟไม่พอนะครับ เราไปดูก่อนว่าจะเสียงเครื่องเสียงจะดังดีขนาดไหนนะครับ โอ้นี่มีดอกใหญ่อยู่ข้างล่างนะนี่นะ โอ้ สวยสวย เห็นตอนนั้นคอขาดอยู่นะ น็อตตัวนี้นะครับ สงสัยมาทุกฟางหนักไปหน่อย โอ้เครื่องเสียงพร้อม โอ้ surround ได้ surround เป็นNT 16นะครับเดินหน้า3เกียร์นะเนี่ย1 2 3เคยรีวิวไปแล้วนะครับ นี่นะเครื่อง ปั่นไฟนะครับตัวเดียวไม่พอนะครับ นี่ เป็นโครงตานกนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวให้เสี่ยแบงค์ วันนี้จัดเพลงเดี๋ยว ขอดูว่าเพลงอะไรนะครับ เครื่องเสียงนี่หมดไปเท่าไหร่เสียเนี่ย
50,000 กว่าครับ
50,000 กว่า แล้วไปเพิ่มเพลามาอีกเพลาเดิมมันเป็นไรอ่ะตอนนั้นนะมัน
ตอนนั้นมันคอตัวนี้มันขาดครับ
คอนี่ขาดเหรอ
ครับมันกดหน้าแล้ว
มันกด อ๋อมันกดไป
เพลาตัวนี้ขาด แล้วทีนี้ผมก็ไปต่อเพิ่มเพลาให้มัน balance เลย
อ๋อเพิ่มเพลาหน้ามา หมดไปกี่หมื่นอ่ะตอนที่เพลาขาดน่ะ
เพลาขาดก็ทำเพลามา1,300แล้วก็ ไปเพิ่มชุดล้อหลังแล้วก็ทำสีหลังมาหมดไป50,000
50,000เครื่องเสียงที่50,000แสน เรารถได้ไปซื้อมาตอนนั้นเท่าไหร่นะ
รถตอนนั้นก็200,000 กว่าครับ
200,000 กว่ายังไม่ลงเครื่องเอารวมให้ผมหมดเลยตอนนี้กี่แสนแล้วเนี่ย
น่าจะ 300,000ต้นๆครับ
ครึ่ง อ๋อ300,000 กว่า
ครับ
อ๋อครับ <laughs> นึกว่าได้เกือบล้านแล้ว <laughs> คนมีตังค์
ไม่เสียงไม่จบแค่นี้นอนครับ
เอายังไม่จบอีกโอ้โห <laughs> หมดไป300,000 กว่าแล้วนะครับ โอ้ อย่างว่าคนมันชอบนะครับจะ บอกมาว่าโอ้300,000 กว่าขับเบนซ์ไม่ดีกว่าเหรอวะมันไม่ใช่นะครับผมมันคนละแนวกันนะครับ300,000เนี่ยซื้อรถกระบะดีๆได้คันหนึ่งเลยนะ แต่ว่ามันคนละแบบ คนละอย่างกันนะครับผมเหมือนกับรถแรงน่ะที่ว่าซื้อเครื่องมาเนี่ย ซื้อเครื่องมาบอก บางท่านบอกว่าให้ฟรีถึงกับไม่เอา มันก็แล้วแต่คนชอบนะครับผม มีสาวๆเต้นไหมน้อเนี่ย เดี๋ยวดูสาวๆเต้นครับ โอ้สาวเหลือน้อย ไม่มีสาวๆเลย โอ้เขา ยังแห่กันแบบนี้อยู่นะครับ เขาว่ารถแห่แบบนี้เข้าโบสถ์ได้ โอ้นาคหลายองค์อยู่นะ ไปดูรถดีกว่า เดี๋ยวเราเสียแบงค์เปิดเพลงให้ฟังนะครับ
นี่เจ้าของร้านเครื่องเสียงครับ
ไหนเจ้าของร้านเครื่องเสียง
หน้าที่ใส่แมสสี อยู่
สีฟ้าเหรอ
ครับ
ใส่เสื้อสีขาวปะ
เสื้อสีขาว
อ๋อ
สองคันนี้ ทำ
<laughs> อ๋อ
ที่เดียวกันครับ
คันนี้ด้วย
ครับผมทำที่เดียวกันเลย
แล้วพ่วงหากันเลยเหรอเนี่ย โอ้อย่างนี้ก็ดังแรงอะดิ
ครับผม
ก็คอยดูนะครับ สุดจัดขนาดไหน
ได้ร้านสีฟ้าครับ
ร้านชื่อร้านอะไรนะ
ร้านสีฟ้าครับ
ร้านสีฟ้า
ครับผม
อยู่ชุมแสงเลยเนาะ
อยู่ที่แสงครับ ตีนสะพานชทครับ
อ๋อตินสะพานปตทอ๋อโอเค
ชทชโตครับ
ครับ อันนี้ก็เครื่องปั่นไฟเหมือนกันแล้วเนี่ย
ครับผม
ปกติแล้วรถก็จะเอาไปเข็นฟางนะครับผม ซะส่วนใหญ่นะครับ รถใช้งานนะครับ ไม่ใช่ว่าเอามาแค่สวยงามนะ ไปเข็นฟาง เขามีธุรกิจเปิดฟาร์มนะครับ โอ้ กาแฟไฟเต็มเลยเนี่ย <laughs> ดับเครื่องละ แสดงว่าไดตัวนี้ก็ไม่ได้ชาร์จแบต หรือว่าชาร์จแบตไปด้วย
ชาร์จด้วยครับ
อ๋อครับ อ๋อ ชาร์จแบตทำปกตินะครับ แต่ว่าถ้าจะเอามาเปิดเครื่องเสียงนี่ไฟไม่พอแน่นอน เดี๋ยวจะย้ายที่เล่นนะครับ จะไปใกล้ๆโบสถ์นะครับ เดี๋ยวรอย้ายรถสักครู่ สวยเหลือเกิน สวยเหลือเกิน ชอบมาก ชอบมากนะครับ <laughs> 300,000 กว่า 300,000 กว่านี่ไม่ได้รวมเครื่องนะ เพราะว่าตัวรถมัน 200,000 กว่านะครับ แล้วก็เขาก็มาทำเพลาเครื่องเสียงอีก ก็ประมาณตีไปเลยเกือบ 400,000 นะครับ เพราะหัวเนี่ยมันก็ 50,000 แล้วนะ นี่ <laughs> เวลาขับ เหยียบเบรกใส่คลัตช์
ไปด้วยกันไหมช่าง
ปั๊บ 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 อ๋อ อ๋อ มีพวงมาลัยนะครับ <laughs> สับสนขับยังไงนอเนี่ย โอ้ เอวอ่อนนะครับ เอวอ่อนของจริงนะเนี่ย ไม่ใช่อีแตนซิ่งนะครับ อีแตนซิ่งของทางชัยนาทนั่นก็ไม่ธรรมดาเนาะ แต่ว่าบรรทุกหนักเนี่ยต้องแบบนี้อาจจะทุกได้หนักกว่านะครับ ท่อซิ่งไม่มีนะ ไม่จัดท่อซิ่งนะ หรือไม่ชอบ มัน อ๋อ <laughs> ติดกระจก <laughs> โอ้ เวลาเลี้ยวมันติดกระจก
ครับ
อ๋อ
ทำท่อมุดใต้ล่างอยู่
เออ ต้องทำมุดลงล่าง
ลองใส่แล้ว
อ๋อ ลองใส่ดูแล้ว <laughs> เออ มันติดกอง ติดกระจก เออ ติดนะครับ แบบนี้ เออ เสียหมดหล่อเลยครับนี่ <laughs> ต้องเอามุดลงล่างนะครับ ถ้ามุดลงล่างต้องสไตล์พวกหน้าโง่นะครับผม ไล่ โอ้ สวย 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 สวยเหลือเกิน จัดชุดหลังมา 50,000 นะครับ 50,000 นี่ได้ทั้งเพลานะ หาที่เล่นนะครับผม ไม่รู้ว่าเขาจะปล่อยไปให้เปิดเพลงเต้นกันตรงไหนนะครับ โอ้ ยางแชมป์ ยางนั่นก็หลาย โอ้ น่าจะเป็นหมื่นแล้วนะเนี่ย ยางตัวนี้เนี่ย โอ้ ยางเนี่ยน่าจะแพงเอาเรื่องนะครับ โอเคเนาะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหลังนะครับ จะเปิดเครื่องเสียงให้ฟังนะครับผม โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็วิดีโอชุดนี้จะขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับ ทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ